มันตื่นไปเดี๋ยวเนี่ย มันคือนอนตื่นสวยแท้ ลุกสิแม่
โอ้ เอาก็9 โมงครึ่ง
มันตื่นไป นอนกินบ้านกินเมียอยู่นี่บ่
โอ้ย แม่ใหญ่นี่แหม เจ้าแม่นปลุกแต่เช้า
มึงสิไปไส
ไปขุดปู
กูจักมึงมันบอกสิไปขุดปูได้
เอาเบิ่งก็สิเอาปูมาให้เจ้าป่น
หาซื้อกินดีกว่า
จี มาไปกางฮ่มให้แหน่
มึงสิไปหยัง
สิไปก่นปู
จักซี่ติสิไปก่นปู
เฮ้ย มึงอย่าดูถูกกู
นี่แหละครับ วิถีชีวิตของคนอีสานรุ่นใหม่ ถึงแม้สินอนตื่นสวย แต่หมู่เฮาก็ขยันทำมาหากิน หนักเอาเบาสู้ ลงไฮ่ลงนาหาปูหาปลา เบิ่งเอาโลดครับ ขนาดแดดฮ้อนๆ เนาะครับ มันยังใส่เสื้อสายเดี่ยวลงไปขุดปู กูว่ามึงเป็นบ้าวะอีอันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ฮูปู ฮูปู
ฮูปูบ้านมึงติอยู่เทิงคันแท
มันอยู่เทิงคันแทได้คือกันละนั่น มันก็สูง ไป
คันแท
มันอยู่ไสล่ะ
ฮูมันอยู่นา
ไสพาไปเบิ่งกันน่ะ ย่าง ไป หอม หอม เดี๋ยวจะแล่
วิถีชีวิตอีสานคนบ้านเฮา ถ้าขยันสักอย่าง บ่มีวันอดตายดอกครับ แต่คิดว่าน่าสิบ่แม่นมื้อนี้ครับ <laughs> เบิ่งท่าขุดโลด ถึงแม้การใช้ชีวิตแบบคนอีสานสิเรียบง่าย มีอันใดกินอันนั้นเนาะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อยากกินหยังก็พากันไปหากิน แต่ว่ามันต้องมีวิทยายุทธอยู่เด้ในการหาปูหาปลา บ่แม่นว่าคิดอยากไปหาก็สิไปหาโลด มันก็ได้แต่ตอเฟืองหั้นแหล้ว คันสิเป็นแบบนี้
คือบ่ล่ะโบ มาบักโดนแล้ว ทันได้จักโตอยู่
เฮาสิเอาจั่งใดดี
บ่รู้คือกัน กลับบ้านบ่เฮา เฮาต้องไปซื้อกินคือจั่งแม่ใหญ่ว่าน่ะ
ปะ
ไป
เดี๋ยวไปซื้อที่ตลาดมาใส่เอา
เออ แจ๋ว
กลับ
ไป
สรุปแล้วมันก็เป็นไปตามคาดล่ะครับ คือจั่งแม่ใหญ่บอก ว่าหน้าจั่งสูนี่ติสิไปก่นปูมากิน ไปซื้อเอาง่ายกว่า เอาไปเอามา มันละตรงกับสุภาษิตที่เพิ่นว่า ช้างตายทั้งโตเอาใบบัวมาปิด แต่ว่ามันเกี่ยวหยังกันกับใบบัวซั้นเดะ เออ ซ่างมันเถาะ ส่ำนี้ละ <laughs>